สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดหน่อไม้กันนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมรถกันอยู่นะคะ คอยดูว่าเราจะได้ไปรถคันนี้หรือเปล่านะคะ เอา ดูซิว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า ทำการเติมน้ำมันเรียบร้อย
สรุปแล้วว่าก็เอาคันนี้ไป
สรุปว่า ได้ไปคันนี้นะคะ ไปกันเลยจ้า เราไปตัดหน่อไม้ที่กระชังปลานะคะ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ ฝนก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนชุกก็จะมีเห็ดกับหน่อไม้นะคะ แล้วก็กระบุก ก้อนเบอร์เริ่มมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะคะ ใกล้จะถึงกระชังแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะคะ ดูก้อนมาเริ่มเลย ฝั่งนู้นก็เป็นสายฝนลงมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเขื่อนนะคะ เห็นไหมเป็นสายเลย
อันนี้ไปหาเห็ดหา
บรรยากาศดีนะคะลมเย็นมาก
อันนี้ของใครกระชังใครเนี่ย หนูไม่เคยมาสักทีนะเนี่ยคือเนี่ยแต่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย ไม่เคยมาเลยเด้
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้ากระชังปลาของป้าแตนะคะ หรือ ของน้องหมูแดงนะคะ
แกไม่ห่วงดอกเลยถ้าพี่จะไปไหน
เขาจะมีกระชังปลาด้วยนะ ปลานิล
แกว่าอุ้ยเขาหนีไปก่อนผม
ปลาทับทิมนะคะ ถึงกระชังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตัดหน่อไม้กันนะคะ เราก็เป็นผู้ตามนะคะ วันนี้ก็จะตัดไปแค่พอแกงนะคะ เดินมาหน่อยนึงก็เจอกอหน่อไม้แล้วค่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ กำลังขึ้นแบบ โอ้ หน่อตะมุตะมิมากค่ะ
ได้ยังได้ยัง
ตอนนี้ป้าแตก็ได้แล้วนะคะ
ชเวบ
แล้วก็จะเลือกแต่หน่ออวบๆไปนะคะ ไม่เอาหน่อเล็ก สรุปแล้ววันนี้เราได้4หน่อนะคะ พอได้เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ